สวัสดีครับ พบกับผมเอกกลิน Channel เช่นเคยกับเกมซีรีส์ Halo นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Halo ODST EP สอง กันนะครับผม โอเค ไม่ว่าจะยังไงผมก็จะเล่นอ่า Halo จนจบซีรีส์นะครับ สนุกไม่สนุกมันไม่มันยังไงอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไม่ต้องวิตกนะครับผมว่าผมจะไม่เล่นต่อเพราะมันไม่สนุกนะ เล่นนะครับผม ดันไปจนสุดซีรีส์เลยครับผม โอเค เราไปกันเลย S Let's and go
Squad, what's your status? You still with me, Buck?
Yeah. Give me a sec.
I hit pretty hard. My hatch won't open. How about yours?
Ah, works great.
Right. When you get done fooling around, I could use some help.
Did I do something wrong? Because the only thing I regret about you and me, not knowing you were a spook when we first met. I would have been a lot less charming.
That's what I missed most about you, Buck. The way your mouth was always a little faster than your brain. Look, don't start about my job. We both agreed to end it.
That was years ago, Veronica. I'm a little fuzzy on the uh, details. Must have met a lot of other saps since then. Why pick me for the safari?
First, you're the best soldier I know, and second, you don't remember that night? What you asked me in the morning?
I remember not getting an answer.
Say again, Buck. You're breaking up.
I said stay put. I'm on my way.
We missed our L Z. This grid is packed with Covenant. Be careful.
I appreciate the concern.
Won't be much of a rescue if you're dead.
โอเค รอบนี้เราจะเล่นเล่นตัวละครที่ชื่อบัคนะครับเพื่อนๆ โอเค เราไปสู้กันดีกว่า ไม่มีเวลาคุยนานเลยครับ มีปืนอยู่ด้วยนะ เอ่อ พอร์ตของเราอยู่ตรงนั้น
Hold tight! Oh, it's right here!
ห้าสิบหกนัด เออ โอเค เราไม่ใช่สปาร์ตันนะฮะ อาวุธหรือเกราะของเราก็จะไม่ค่อยไฮเทคเท่าไหร่
Grenade, get down! Hey! Covering! Lob grenade! Out and I'm picking on me!
ตัวเกมก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ฮะ แต่ได้อยู่ อืม เปลี่ยนปืนดีกว่า ใช้ปืนของพวกนี้ดีกว่านะ ใช้ปืนพวกเอเลี่ยน กับปืนกระบอกนี้แรงที่สุดในของพวกเอเลี่ยนแล้ว โอเค มันจะให้เราไปไหน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ ก่อนอื่นก็ลองรักษาตัวเองก่อน โอเค เลือดไม่ลด ประตูปิดอยู่ ล็อก เดี๋ยวเราจะตามพิกัด จี พี เอส อ่า ดูในแมปนะ โอเค มาทางนี้
Trooper, over here!
I saw your pod hit.
โอ้ไม่น่า
You're one lucky S O B.
เชื่อจะเจอคนรอดชีวิตด้วย
See any more come down?
Ah, negative. But I didn't see much of anything after that flash. Uh, but listen, some of these buildings are open. Should be able to get inside. Flank the Covenant on the streets.
Roger that. Thanks.
เดี๋ยวดูได้เราจะเปลี่ยนปืนได้เหมือนภาคคนอื่นไหมเฮ้ยไม่ได้วะเปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะอืมพวกทหารรู้อะว่าต้องไปทางไหนนี่ไงเจอละมีจุด save ด้วยจุด save checkpoint มาหมูมะนาวเฮ้ยไปทางนู้นนะอ๋อนี่ไง
Change your mag.
เรียบร้อยปืนนี่ปืนเอเลี่ยนแรงสุดครับ
Last mag. Got him!
Hold it! Could be a trap.
Cover me!
Stay quiet.
Reloading.
โอเค
Bang, bang! You're dead!
แบงแบงอยู่เดทนายตายประมาณนี้ละมั้ง
Low on ammo!
These guns are good! Oh, you're mine!
โอ้โหตายไปเนี่ยอูตายสองเลยเหรอ
You.
หมดโอ้ โห
Let's have a look.
ฉากตายนี่โง่มากครับ
Told ya, chickens. There you are.
ลองใช้ปืนของพวกเอเลี่ยนบ้างลูกซองเอเลี่ยนเหรอ
We're doomed.
เหลือนัดเดียวโอเค อืม เป็นลูกซองเอเลี่ยนที่แปลกดีครับ ไปไหนต่ออ่ะ ไม่น่าเล่นแบบโง่ๆเลยทหารตายไปสองนาย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่เอามาจาก อ่า เครื่องจ่ายยานี่เอง จ่ายยาอัตโนมัติ จะพูดว่าไงดีอ่ะ อืม คำว่าแนนตาย ไอ้นี่ ไอ้พวกนี้เราไม่ได้ฆ่านี่นะ หรือจะเป็น อ่า สปาร์ตันเป็นคนฆ่าเหรอ เรียบร้อย
Got a little jackal problem.
An overcharged plasma pistol shot will neutralize their shields. Should also take down a brute's armor.
Oh yeah? Where were you a minute ago?
ชิลชิล
Still trapped inside my pod.
เกาะป้องกันเหรอชิล ให้เราไปทำลายชิลหรือเกาะป้องกันละมั้ง
Grenade on the way.
อ่า ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยเพื่อนๆ ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆ
Grenade! Man down!
อืม ร้ายกาจจริง โอ้ ไอที่ยิงเราอยู่นั่นเอง เดี๋ยวได้เจอกันแน่ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ไอจุดที่ซุ่มยิงมีอะไรพิเศษไหม เผื่อจะเจออาวุธอะไร ไม่เจออาวุธพิเศษ แต่อย่างน้อยก็ได้ฆ่าคนและเติมกระสุน โอเค เฮ้ย โดดแค่นี้นะ เจ็บ โอเค ให้เราเปิดตรงนี้เหรอ จะจบด่านไหมอะ ถ้าจบด่านปุ๊บก็คือตัดจบเลยนะฮะ อ่า เซกชันนี้เราผ่านมาแล้ว
Trooper, we're pinned down. Cut through this building. Hit him from behind.
เอ่อ หน่วย ODST มีชื่อเต็มว่า Trooper เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
Buck, location.
Almost there. What's wrong?
Multiple hostiles closing on my position. Listen carefully. If I don't make it...
บัคโลเคชั่น
Whoa! Hang on. I'll be right there.
Too late. They spotted me.
Damn it, no! Veronica! Talk to me! Don't move! I'm coming, you hear?
โอเค ดูเหมือนเพื่อนเราจะไปทำภารกิจโดยที่ไม่รอเรานะฮะ เพื่อนบอกเพื่อนเราบอกว่าให้รอก่อน แต่ว่าเพื่อนเราก็ ตัวเราบอกให้รอก่อน แต่เพื่อนเราก็ไม่รอ โอเค ไม่เป็นไร ผมก็แปลเท่าที่แปลได้แหละฮะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลย อืม กระสุนจะหมดแล้ว เกมเซฟอะ โอ้โห โอ้ โอ้โห
Hunters?
ตัวใหญ่ มา
No, I do not have time for this!
โอ้ โห
Turn around, you bastards. Let me shoot you in the back.
เจอตัวใหญ่มาครับ อืม อุ้ย ไม่ง่ายเลยอะ ต้องหาอาวุธแรงๆแล้ว มีอะไรแรงๆบ้างอะ โอเค เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ลูกซองเหรอ น่าจะได้นะ <coughs> อืม โอ้โหเยอะเลย อ้อมมาด้านหลังโอ้ยอุ้ย อืม อืมอือหืออือหือ หรือว่าตายแล้ว เฮ้ย หรือมันวิ่งออกไป เรียบร้อย โอ้ พวกเขาไปไหนมันมันมัน มาสกัดจุดด้วยอย่างวิธีนี้เอง คือไม่ให้เราเอ่อไปต่อได้ฮะ กระสุนจะหมดแล้วด้วย โอ้ยกระสุนหมดแล้ว ฆ่ายากแฮะ โอเค โอเคเสร็จไปหนึ่ง สอง อืม อืม เพื่อนเราที่เป็นมนุษย์ไปไหนหมดเนี่ย
I'll skin you alive! Oh! Ah! Ah!
อืม มา วู้ เรียบร้อย ไอ้คนไม่น่าจะตายหมดนะ ตอนมาก็ยังมีอยู่ ตายหมดเลยเนี่ย เรียบร้อย น่าจะเป็นเส้นทางนี้ที่เราต้องไปต่อนะ อืม คิดว่าน่าจะใช่นะครับ
Attention travelers. Lost items can be claimed on lower level.
โอเกมเซฟแล้ว เซฟฉาก
There's your pod. Need to find a way down.
สอง ได้ยินเสียงยิงปืนนะ แต่ว่ายังไม่เจอเพื่อนเราเลย อ๋อ มันยิงพอร์ตอีกอันหนึ่งที่ร่วงลงมา ใครก็ไม่รู้
Paging party of one. Come immediately to Lost and Found, lower level.
แทบ ใครไม่รู้ โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใคร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ภารกิจเราน่าจะอยู่ที่นี่แหละ อืม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดยังไง ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า ได้เห็นมีอะไรแป๊บๆ โอเค
I'm here.
ใช่จริง ด้วย
I got you.
เอาเอเลี่ยนนี่หว่า
Oh, nuts. Whoa! Whoa!
หืม
Whoa!
อ๋อพระเอกเราอยู่ข้างบนไอ้ที่เราเล่นตอนแรกใน อี พี แรกนะฮะหมวกกระเด็นโอ้ยหมวกกระเด็นไปอีกที่หนึ่งครับไม่แน่ใจหมวกส ปาร์ตันหรือเปล่านี่มัน
What the heck was that?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
You ever seen one before?
หัวหน้าบอกนะ
Hey, Romeo,
เฮ้ยโรมิโอ
you got your ears on? Oh, I get it. Permission to speak, smartass.
No, I don't know what it was. But it was gonna grease your ass good. Just like it did the captain.
Yeah, maybe. You're from Mickey, Dutch?
Negative.
The rookie. We need to get above this crap. Link with the B net. One of our drones must have seen where they hit.
อ่ะผมไม่แปลแล้วกันนะครับแปล ได้ไม่หมดนะ
So we're popping smoke on the lady's mission?
เล่นอย่างเดียวพอ
She ever tell you what she wanted?
เพื่อนๆ ก็ดูเองแล้วกันนะ
No. Never. Doesn't matter. All I care about now is getting my men out of this city. Even you.
ดูเหมือนจะจบ part แล้วนะครับผมโอเคครับอ่าสำหรับ อี พี ที่สองของเกม Halo สาม ODST ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมเราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับเพื่อนๆสวัสดีครับหลับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย